สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอา สี่ สูตรนะครับ หลักร้อยบนนะครับ ก็จะมี สอง สูตรเก่าที่ลงงวดที่แล้วนะครับ เข้าตัวชนมานะครับ แล้วก็ สอง สูตรใหม่นี้ก็เป็นสูตรเก่าที่ไม่ได้ลงนะครับงวดที่แล้วผลปรากฏว่าเข้ามานะครับสองสูตร เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามดูทั้ง สี่ สูตรนะครับสองสูตรเก่าที่เข้าที่ลงนะครับ แล้วก็ สอง สูตรใหม่ สอง สูตรเก่าที่ไม่ได้ลงนะครับ จะเป็นยังไงนะครับงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ กับสูตรหลักร้อยบน ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเก่าก่อนนะครับ หลักร้อยบนนะครับที่เข้าตัวชนมาจากงวดที่แล้ว ของงวดที่แล้วนะครับสองสูตรนี้ ลงเทียบชนไว้ชนกันที่ ศูนย์ สอง สาม นะครับรางวัลที่ออก สาม ห้า หก นะครับ หลักร้อยบนคือเลขสามเข้ามานะครับ เมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้วนะครับแต่พอดีอัดไปได้สักพักหนึ่งแบตเตอรี่ไมโครโฟนหมดนะครับ ก็เลยอัดใหม่นะครับ อันนี้คือเขียนขีดไปแล้วนะครับ ของงวดนี้นะครับสองสูตรนี้ชนกันที่ สอง สาม หก นะครับ สิบหก กันยายนลุ้นนะครับ ถ้าเรามาดูสูตรนะครับ สูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว สูตรนี้นะครับ ของงวดที่แล้ว หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สี่ นะครับ ของงวดนี้หนึ่งบวกศูนย์บวกสองได้เลขสาม ตัวแรกลบหนึ่งเหลือสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก ทั้งหมดห้าตัวนะครับ สิบหก กันยาหกแปดรอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งมาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง สูตรที่สองนะครับ ของงวดที่แล้วชนกันสามศูนย์สอง สองศูนย์สามนะครับเข้ามาที่เลขสาม ของงวดนี้หนึ่งบวกศูนย์บวกสองได้เลขสามตัวแรกลบสามนะครับเหลือศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ห้าตัวเหมือนกันนะครับสูตรนี้เมื่อเอามาเทียบชนกันก็ชนกันที่ สามหกสองนะครับงวดนี้ ก็ตามนี้นะครับสูตรเก่านะครับที่ลงงวดที่แล้ว สามหกสอง เรามาดูสูตรใหม่นะครับจริงๆก็เป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับจากงวดที่แล้วที่ไม่ได้ลงนะครับ จุดนี้ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก สามศูนย์เก้านะครับสูตรนี้งวดแรกนี้ชนกันที่เลขสามนะครับตัวเดียว หลักร้อยบนนะครับเลขสามเข้ามา ชนกันสามกับสองออกสามห้าสอง หลักร้อยบนนะครับเลขสาม ชนกันสองกับสามออกสามเก้าสอง ชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับออกสองสี่หก เลขสองเข้ามา ชนกันสามตัวเดียวออกสามสองสี่นะครับ ชนกันที่เลขแปดนะครับตัวเดียว ออกแปดห้าสอง ชนกันที่เลขแปดนะครับตัวเดียวนะครับออกแปดหกห้า ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ ชนกันสามกับสี่นะครับแต่ไม่ได้ลงให้ดูนะครับงวดที่แล้วลงแค่ชุดเดียวนะครับ งวดนี้ก็ลองดูนะครับเอามาให้ดูทั้งสี่สูตรนะครับที่มีอยู่นะครับ เลขสามนะครับของงวดที่แล้วสูตรนี้เข้ามา เรามาดูสูตร สูตรที่หนึ่งนะครับเป็น ตัวเลขสามตัวนะครับสูตรนี้ สี่ตัวนะครับโทษทีงวดแรกนะครับคร่าวๆนะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ เอาตัวท้ายก็คือเลขศูนย์แล้วก็เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสี่ตัว ศูนย์ สาม หก เก้าเลขสามเข้ามา สาม หก เก้า สองเลขสามเข้ามา สาม หก เก้า สองนะครับเลขสามเข้ามา หก เก้า สอง ห้าเลขสองเข้ามา ศูนย์ สาม หก เก้า เลขสามเข้ามา ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับเลขแปดเข้ามา ห้า แปด หนึ่ง สี่เลขแปดเข้ามา หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ สี่เจ็ดศูนย์สามนะครับออกสามห้าหก ของงวดที่ผ่านมาเลขสามเข้ามานะครับ อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติสถิติของสูตรเข้ามาก็แปดงวดนะครับสูตรนี้ ของงวดนี้หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ได้เลขห้า เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นแปด หนึ่ง สี่ ห้าแปดหนึ่งสี่ สิบหกกยหก หกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักร้อยบนนะครับ เรามาดูสูตรตำแหน่งของสูตร ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับมาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง สูตรที่สองนะครับ สูตรนี้เป็นตัวเลขสามตัวนะครับ งวดแรกบวกกันแล้วได้สิบสองนะครับ ลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือหนึ่ง แล้วก็หนึ่งบวกสองได้สาม สามศูนย์เก้านะครับผลรางวัลที่ออก บวกกันแล้วสามสองสี่นะครับเลขสามเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบสอง ออกสามเก้าสองนะครับเลขสามเข้ามา สองหนึ่งสามนะครับออกสองสี่หกเลขสองเข้ามา สี่สามห้านะครับออกสามสองสี่ เลขสามนะครับเข้ามา แปดเจ็ดเก้าออกแปดห้าสอง แปดเจ็ดเก้านะครับออก แปดหก ห้าเลขแปดเข้ามา สามสองสี่เลขสามเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้ บวกกันแล้วได้สิบหก ลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือห้า ห้าบวกสอง ได้เลขเจ็ด สิบหก กยหกแปดนะครับหลักร้อยบนนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมาจะมาหรือเปล่านะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ตัวที่ชน เลข ห้านะครับ ตัวเดียวนะครับ ห้าตัวเดียวเพียวๆสิบหกกยหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับท่านผู้ชมก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ชุดนี้ชนกันที่เลขห้าตัวเดียวชุด เก่าที่ลงชนกันสามตัวนะครับ หรือถ้าเราจะพิจารณา จากสี่สูตรนะครับทั้งหมดสี่สูตรสองสูตรแรกนี้ชนกัน สอง สาม หกนะครับ สองสูตรนี้ชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับ ถ้าดูภาพรวมทั้งสี่สูตรนะครับ ก็จะเป็นเลขห้านะครับที่ชนกัน ครบสามสูตรนะครับ อันนี้ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับ อันนี้สาม สอง สี่ ห้า หก แล้วก็ สูตรนี้ หก ห้า เจ็ดนะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็เล็งไว้ที่เลขห้านะครับตัวรองก็จะเป็นเลขสามนะครับ จะมาไม่มานะครับวันนี้ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ สุดท้ายก็ค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับภาพรวมของสูตรทั้งหมด ความน่าจะเป็นนะครับมีจะมีตัวไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ